การปรองดอง และที่สำคัญก็คือเสแดงบอกด้วยครับว่า เขาก็จะฟัง จากคุณทักษิณ ซึ่งผมก็กล้าพูดได้เช่นเดียวกันครับว่าคุณทักษิณนั้นไม่พอใจแผนปรองดองครับ เพราะในแผนปรองดองนั้นไม่มีอะไรที่เป็นคำตอบในเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวของคุณทักษิณเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีความและเรื่องอื่นๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับคือจุดที่ผมอยากจะเรียนยืนยันนะครับว่าแผนปรองดองต้องเดินหน้าครับ แต่เมื่อต้องเดินหน้าเนี่ยครับวันนี้ผมก็ต้อง พูดกับกลุ่มที่ยังชุมนุมอยู่อย่างชัดเจน ทุกวันเวลาที่ผ่านไปในขณะนี้ เมื่อตอบรับกระบวนการปรองดองแล้วแต่กลับยังไม่ยุติการชุมนุมเนี่ยครับ ความเสี่ยงจะมีสูงมาก กลุ่มผู้ก่อการร้ายนั่นนะครับ เขาอาจจะใช้ความรุนแรงอีก และที่สำคัญก็คืออาจจะใช้ความรุนแรงกับตัวผู้ชุมนุมหรือแกนนำผู้ชุมนุม อย่าลังเลเลยครับ ถ้ายืนยันว่าจะเข้าร่วมกระบวนการปรองดอง รีบยุติการชุมนุมเสีย เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกคนทุกกลุ่ม อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องจะต้องเอาชนะ อย่าไปคิดเป็นเรื่องว่าจะเสียหน้า อย่าไปคิดถึงประโยชน์ของส่วนตัวเลยครับถ้าเป็นผู้ที่จะต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในครั้งนี้ บ้านเมืองเสียหายมามากแล้ว รัฐบาลเองเสนอแผนนี้ ก็ถูกต่อว่าต่อขานจากผู้สนับสนุนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้ามีความจริงใจ ต้องสามารถที่จะประกาศยกเลิก การชุมนุมได้โดยเร็ว ที่พูดมาวันที่สิบห้าพฤษภาคมช้าไปครับ เพราะนอกจากจะมีความเสี่ยงในเรื่องของ ความปลอดภัยของชีวิตของผู้คนไม่ว่าจะเป็นของผู้ชุมนุมเองของเจ้าหน้าที่หรือประชาชนบริสุทธิ์ทั่วไปเนี่ยอย่าลืมว่าการชุมนุมในปัจจุบัน ทำให้เกิดความเสียหายอย่างต่อเนื่องทั้งทางเศรษฐกิจ และยิ่งไปกว่านั้นครับโรงเรียนก็กำลังจะเปิดเทอมครับ พ่อแม่ผู้ปกครองนั้น ไม่มีใครละครับที่จะไม่รักลูกห่วงลูก ถ้าบรรยากาศการชุมนุมยังอยู่ความเสี่ยงต่อความรุนแรงยังอยู่เนี่ยครับ พ่อแม่จำนวนมากเขาจะทุกข์มากครับกับการที่จะให้ลูกต้องไปโรงเรียนในสถานการณ์เช่นนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีความจริงใจและอยากจะมาร่วมในกระบวนการปรองดองอย่ารอช้าครับ อย่ารอช้าถ้าช้าไปมีแต่ความเสียหายและมีแต่ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น และแน่นอนครับ ถ้ายิ่งช้าไปครับรัฐบาลเองก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถามกับสังคมได้ว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนได้ เพราะฉะนั้น วันนี้พรุ่งนี้ครับ ควรจะมีคำตอบที่ชัดเจน เพื่อที่เราจะได้ทำงานร่วมกันต่อไป เดินหน้าในการบังคับใช้กฎหมายแยกผู้ก่อการร้ายดำเนินคดี แล้วก็ร่วมกันสร้างคำตอบทางการเมืองและบรรยากาศของบ้านเมืองที่นำไปสู่การปรองดองอย่างแท้จริง พี่น้องที่เคารพครับ ผมคิดว่าผมได้พยายามที่จะอธิบายเรื่องของแผนปรองดองอย่างครบถ้วนทุกแง่ทุกมุม เหลือช่วงสุดท้ายเนี่ยครับ ที่ขอถือโอกาสนี้ ได้ ตอบ หรือได้สะท้อนกลับไปยังพี่น้องประชาชนที่ สะท้อนความคิดเห็นความรู้สึกอารมณ์ต่างๆมาที่ผม ส่วนใหญ่ก็จะผ่านทั้งโทรศัพท์บ้าง เอส เอ็ม เอส บ้าง ความจริงต้องบอกนะครับว่าบรรดารายการวิทยุโทรทัศน์ที่เอาเบอร์โทรศัพท์ผมไปประกาศนั้นไม่ค่อยจะถูกต้องแหละครับเป็นการละเมิดสิทธิ์ แต่ว่า มีพี่น้องประชาชนทั้งที่โทรศัพท์ทั้ง เอส เอ็ม เอส เข้ามามาก ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกๆคน ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับที่ให้กำลังใจสนับสนุนผม ทั้งที่เข้าใจแผนปรองดองสนับสนุนให้กำลังใจอย่างเต็มที่ ทั้งที่ไม่เคยเป็นผู้สนับสนุนผมเห็นแผนปรองดองแล้วให้กำลังใจในการที่จะทำแผนนี้สำเร็จ ไปจนถึงคนที่ให้กำลังใจแม้ไม่เห็นด้วยกับแผนปรองดอง แต่ยังมีความเชื่อ ว่าผมนั้นทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมผมกราบขอบพระคุณทุกคนด้วยความจริงใจ และก็ทุกกำลังใจนั้นก็มีความหมายมากสำหรับผมและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติที่ปฏิบัติงานอยู่ในขณะนี้ สำหรับที่ต่อว่าต่อขานมาเนี่ยครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ หลายคนเข้าใจผิด ไปเชื่อข้อมูลข่าวสารที่บอกว่ามีการไปแอบทำข้อตกลงมีการไปฮั้ว มีการไปซูเอียไม่มีหรอกครับ ไม่มีเลยครับ แล้วที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือว่าพอรู้อย่างนี้ก็บอกว่า ไล่ผมลาออกไปเสีย รวมไปถึงบอกว่าที่สะท้อนเข้ามาบอกว่าผมเป็นคนขี้ขลาดอ่อนแอไม่กล้าจัดการอะไรลาออกไปเสีย ผมบอกเลยครับ คนที่ไม่ปรารถนาดีต่อบ้านเมืองในขณะนี้ต้องการเห็นมากที่สุด คือการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลทันที คือการให้ผมลาออก คือการเอาคนอื่นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนซึ่ง อาจจะตัดสินใจแล้วทำให้เกิดความรุนแรงบานปลายไปสู่การเป็นสงครามประชาชนหรือคนที่เข้ามาแล้วมีการพลิกขั้วทางการเมืองแล้วไปเอื้ออำนวย ต่อกลุ่มที่กระทำการผิดกฎหมาย ผมยืนยันครับ หนึ่ง ผมไม่ตกลงอะไรกับใครในเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวแน่นอน ผมได้ย้ำไปแล้วว่าไม่มีประโยชน์ส่วนตัวอะไรเลยที่ผมได้รับ จากการปรองดองในครั้งนี้ หลายคนบอกว่า ผมเอาตัวรอด ผมคงอยู่สบายแต่ประชาชนเดือดร้อน ผมเรียนด้วยความสัตย์จริงครับไม่จริงหรอกครับ ชีวิตผมก็ถูกคุกคามอยู่ตลอดจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็รู้ว่าจะต้องถูกคุกคามต่อไป ในระยะเวลาที่เหลืออยู่ ในการทำงานทางการเมืองหรือแม้กระทั่งเกินเลยไปกว่านั้น แต่ผมยืนยันครับว่าเมื่อผมอาสามาแล้วผมทำหน้าที่เต็มที่ ถ้าผมกลัวผมลาออกไปแล้วครับ ถ้าผมอยากอยู่สบายผมลาออกไปแล้วครับ แต่ผมอยู่ แล้วก็ต้องตัดสินใจแม้จะขัดใจบางครั้งอย่างที่ผมบอกขัดใจคนทุกกลุ่มในบางเรื่องเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเนี่ย ผมถือว่านั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ ผมถือว่านั่นไม่ใช่การขี้ขลาดไม่ใช่การหนีปัญหาแต่เป็นการเผชิญปัญหาโดยพยายามเอาผลประโยชน์ของตัวเองของพรรคของกลุ่มเอาไปวางไว้ข้างนอกและยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ข้อกล่าวหาบางครั้งก็ไปพูดถึงสิ่งที่ไม่เป็นความจริงนะครับว่ามีการให้คนนั้นคนนี้ไปพบกันเพื่อตกลงไม่มีครับ อย่างที่ผมย้ำแล้วครับขณะนี้แผนปรองดองนั้น คนที่ต้องการที่จะล้มล้างมากที่สุดก็คือผู้ที่ก่อการร้ายและคนที่อยู่ในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากจะทำความเข้าใจนะครับกับเสียงสะท้อนที่ผ่านมาผมตอบ เอส เอ็ม เอส ผมตอบโทรศัพท์ได้ไม่หมดทุกสายแล้วครับ แต่ผมยืนยันข้อเท็จจริงและความรู้สึกอย่างนี้ พี่น้องที่เคารพครับ การทำงานในเรื่องนี้เป็นการทำงานซึ่งผมอยากจะขอยืนยันว่าผมและบรรดาผู้นำเหล่าทัพ ผู้บัญชาการรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นยังทำงานอย่างต่อเนื่องต่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่ จะยุติหรือไม่ยุติการชุมนุมเราก็มีแผนรองรับที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาของสังคม เราจะพยายามทำอย่างดีที่สุดครับ และผมทราบครับว่าท่านผู้บังคับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของ กองทัพ ของตำรวจ และหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษ สภาความมั่นคงแห่งชาติและทุกหน่วยงานทางด้านความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทุกคนทำงานเต็มที่ครับ ไม่หนีปัญหาครับ สนับสนุนแผนปรองดองเป็นทางออกทางการเมืองแต่จะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเข้มแข็งต่อไปครับ เพราะว่าเรานั่งทำงานเรานั่งประชุมกันอยู่ทุกวัน เฉพาะผู้นำเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลายคนนั้นเรียกว่านั่งทำงานด้วยกันอยู่วันหนึ่งอยู่ด้วยกันไม่ต่ำกว่าเป็นสิบชั่วโมงแหละครับ ความเป็นเอกภาพมี ไม่มีใครอยากเห็นความสูญเสียกับพี่น้องประชาชนผู้บังคับบัญชาทุกคนเจ็บปวดกับการสูญเสียของผู้ใต้บังคับบัญชา เราไม่เคยเพิกเฉย ต่อความรู้สึกต่างๆของพี่น้องประชาชนตรงนี้ ผมขอยืนยันครับพวกเราทุกคนจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดต่อไป วิกฤตครั้งนี้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศแม้กระทั่งชาวโลกเห็นแล้วว่าหนักหน่วงมาก แต่ผมตั้งใจที่จะฝ่าวงล้อมของวิกฤตตรงนี้ออกไปให้ได้ และพร้อม ที่จะรับผิดชอบกับทุกการตัดสินใจที่เกิดขึ้นครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ